อยู่กันพร้อมหน้า สุขตามประสาท้องถิ่น พอเพียงพออยู่พอกิน สุขแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว
สวัสดีครับพ่อพงษ์พอเพียงนะครับ ตอนนี้พ่อพงษ์ก็นั่งอยู่บริเวณหน้าบ้านของพ่อพงษ์นะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม ดอกบัวดินนะครับ บานเต็มที่แล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ จริงๆแล้วเมื่อเช้านี้นะครับ จะสวยงามแล้วก็สดชื่นมาก เพราะบรรยากาศตอนเช้านะเมื่อคืนนี้มันฝนตกนะครับ บรรยากาศตอนเช้าเนี่ยจะดีมากๆเลย แต่ว่าพ่อพงษ์ไม่สามารถที่ว่าจะมาถ่ายคลิปได้ เพราะว่าข้างบ้านนะครับ เขาเปิดเพลงเสียงดังมากนะครับท่านผู้ชมนะครับ ดังมาถึงบ้านเรา ผมเองก็กลัวติดลิขสิทธิ์นะครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายนะครับ อันนี้มา ถ่ายในจังหวะช่วงที่แดดอ่อนๆนะครับ ก็สวยอยู่นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะพาชมดอกบัวดินนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม ดอกบัวดินที่บ้านของพ่อพงษ์นะครับ นี่บานแบบเยอะมากนะครับ ตอนนี้นะครับ บานเต็มที่แล้วนะครับ ส่วนดอกที่บานก่อนหน้านี้สองวันนะครับ ก็คือวันนี้เป็นวันที่สามแล้วเนี่ยมันก็จะโรย ส่วนดอกที่บานวันนี้นี่ก็ ยังสวยงาม มากๆเลยนะครับ แล้วก็สามารถได้ชมไปได้ถึงวันพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ก็ยังไม่เหี่ยวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ บัวดินสวยๆที่บ้านของ อ่าพ่อพงษ์นะครับ แดดก็ออกมาอีกแล้วนะครับ เมื่อสักครู่เห็นแดดแบบว่าอ่าอ่อนลงไปนะครับ ผมก็เลยรีบมาถ่าย เพราะว่าเสียงเพลงข้างบ้านเขา อ่าเงียบไปแล้วนะครับ ช่วงเช้านี่เขาเปิดตั้งแต่เช้าๆเลยนะครับ ท่านผู้ชมจนถึง เจ็ดแปดโมงก็ไม่หยุดนะครับ ผมก็ไม่ได้ถ่ายคลิป อันนี้ก็เป็นปัญหาอีกอย่างหนึ่งของคนทำ YouTube เนาะ นะครับ เรื่องเสียงเพลงเรื่องลิขสิทธิ์เนี่ยนะครับ นี่ครับ กลัวมันโรยก่อน กลัวจะไม่ได้ภาพสวยๆนะครับ ผมก็เลย อ่าหาจังหวะมาถ่ายเก็บไว้ก่อนนะครับ ท่านผู้ชม เห็นไหมครับ นี่บัวดินสวยๆนะครับ ที่หน้าบ้านของพ่อพงษ์นะครับ มีอยู่หลายที่นะครับ ท่านผู้ชมนี่ นะครับ ให้ดูเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นสีชมพูแล้วก็ล้อมรอบด้วย สีเหลืองขมิ้นนะครับ ไปทางโน้นก็จะเป็นสีเหลืองขมิ้นนะครับ เห็นไหมครับ นู้นนะครับ มีอยู่ทุกมุมบ้านนะครับท่านผู้ชมโดยเฉพาะทางนี้นะครับนี่ผมจะให้ดูทางนี้ก่อน แดดจ้ามากเลยนะครับแสงอาจจะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเพราะว่าแดดอ่าเริ่มมาแล้วนะครับ แดดร้อน นะนี่เห็นไหมครับ สวยมากท่านผู้ชม นี่ สีแต่ละสีเนี่ยผมจะแยกใส่อ่าวงล้อ คนละวงนะครับเพื่อง่ายต่อการแยกเวลาคนสนใจอยากจะได้พันธุ์ไปปลูกนะครับ ก็มีทั้งเหลืองขมิ้นนะครับ เหลืองอ่อนแล้วก็สีขาวแล้วก็สีชมพูเห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่นะครับ นี่กำลังบานสวยงามมากเลยครับ นี่ สีขาวสีชมพูสีเหลืองขมิ้นนะครับ นี่ ผมจะแยกสีไว้ในแต่ละอ่า กระถางนะครับ มีบางกระถางนะครับก็เพื่อความสวยงามเราก็จะ อ่าทำแบบว่าตรงกลางเป็นสีชมพูรอบนอกก็จะเป็นสีเหลืองอย่างเงี้ยนะครับนู่นอย่างกระถางนู้นเห็นไหมครับนั่น กระถางทางนู้นนะครับ นี่ ส่วนอันนี้เป็นบัวดินที่เป็นดอกใหญ่ เห็นไหมครับเนี่ยเป็นดอกใหญ่ ดอกคล้ายๆว่านสีทิศนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นสีเหลืองขมิ้นนะครับนี่ สีเหลืองขมิ้นที่ผมหว่านเมล็ดไว้นะครับ อ่าสีเหลืองขมิ้นนี่จะขยายพันธุ์ด้วยเมล็ด ได้ด้วยนะครับแล้วก็ขยายพันธุ์ด้วยหัว ก็ได้นะครับส่วนสีอื่นนี่ขยายพันธุ์ โดยการแยกหน่อแยกหัวอย่างเดียวนะครับ แต่สีเหลืองขมิ้นนี่จะพิเศษกว่า อ่า สีอื่นเพราะว่าสามารถขยายพันธุ์ ได้ด้วยเมล็ดได้นะครับ นี่เห็นไหมครับสวย อันนี้ก็ยังบานไม่เสร็จเลยนะครับท่านผู้ชมสีชมพูเนี่ยนะครับยังบานไม่หมด นะ สีชมพูนี่บางดอกก็โรยแล้วนะครับ อันนี้ก็คือบานได้สามวันแล้วจะเป็นแบบนี้ นะครับอันนี้บานวันนี้พรุ่งนี้ก็จะโรยอันนี้ก็ พรุ่งนี้บานนะครับนี่ระดับของดอก พอบานแล้วมันก็จะโรยไปเฉยๆนะครับ นี่นะครับอย่างสีชมพูอันนี้ก็ตรงกลางจะเป็นสีชมพูนะครับรอบนอกก็จะเป็นสีเหลืองขมิ้นนะครับอันนี้จะพิเศษหน่อยนะครับเห็นไหมครับ นี่ก็จะคละสีนะครับ นี่นะนี่ ไปทางนั้นนะครับนี่จะพาข้ามไป นี่ จะพาข้ามไป นี่ครับส่วนอันนี้นะครับนี่ผมจะปลูกใส่ รองเท้าบูทเก่าที่มันขาดแล้วนะครับผมก็เลยปลูกใส่ เห็นไหมครับ นี่ใส่สีชมพู นี่มุมนี้ก็ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นอของป่านะครับมีอีลอกมีผักหวานป่ามีดอกกระเจียว นะครับอยู่เยอะมากนะครับพ่อพงก็เอา บัวดิน มาปลูกเสริมเพื่อสร้างสีสัน นะครับให้บริเวณนี้นะครับจะได้สวยงามเห็นไหมครับ มีฮกหลงด้วยนะครับฮกหลงก็เป็นบอนสีที่นิยมมากๆนะครับเมื่อก่อนพ่อพงมีเยอะมากนะครับ พอดีช่วงที่มีกระแสก็เลยแบ่งขายไปฮกหลงนะครับ มาทางนี้ นี่ สีเหลืองนะครับอันนี้จะเป็นสีเหลืองขมิ้นเห็นไหมครับ นี่ครับบัวดินสีเหลืองขมิ้นอันนี้ก็ผักอีตู นะครับหรือว่าแมงลักนั่นแหละครับนี่ บริเวณนี้ก็จะมี บัวดินแล้วก็จะมีอีลอกแล้วก็มีฮกหลงนะครับผสมกันอยู่ นี่นะครับ นี่บริเวณข้างบ้านอย่างเงี้ยผมก็ปลูกไว้เยอะเห็นไหมครับ นี่สีเหลืองขมิ้นสีขาว นี่ ไปทางโน้นก็เต็มนะครับที่หญ้ารกๆอ่ายังไม่ได้ถอนกะว่าจะถอนให้ตั๊กแตนนะครับก็เลย ยังไม่ได้ถอนนะครับนี่ อันนั้นก็จะเป็นสีเหลืองอ่อนกับสีเหลืองขมิ้นนะครับแล้วก็สีขาวที่ปลูกไปด้านใน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น สีชมพูนะครับกับสีเหลืองขมิ้นนะครับ ปลูกไว้ในรองเท้าบูทก็มีนะครับท่านผู้ชมอันนี้รองเท้าบูท นั่นก็เป็นรองเท้าบูท นี่อันนี้ก็รองเท้าบูท นะครับ ทางนี้นะครับ ทางนี้ก็จะสีเหลืองขมิ้นกับสีชมพูนะครับปลูกเรียงไว้ตรงนี้ นะ มาระหว่างต้นอินทผลัมนะครับ นี่อยู่ระหว่างต้นอินทผลัมก็จะเป็น เหลืองขมิ้นนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ไปฝั่งทางนู้นนะครับท่านผู้ชม ทางนี้ก็จะ ปลูกใหม่นะครับอันเนี้ยนะครับปลูกใหม่นะครับปลูกได้ อ่าเดือนหนึ่งนะครับขยายหัวจากอ่าที่เยอะๆนั่นแหละนะครับแบ่งหัวออกมา แล้วก็มาเพิ่ม ใส่กระถางปลูกไว้บริเวณนี้ นี่ครับเห็นไหมครับสีเหลืองขมิ้นสีชมพู ซึ่งเป็นสีที่หวานแล้วก็โดดเด่นมากนะครับบัวดิน อันนี้ก็กำลังจะบานเพิ่มนะครับอันเนี้ย อันนี้บานแล้วอันนี้ยังไม่บานก็มี นะครับนี่ครับ นี่นะครับนี่ ทางนี้ก็มีนะครับนี่ อันนี้ก็ผมก็เวลาได้เมล็ดผมก็จะหว่านไว้แถวนี้แหละนะครับหว่านไว้แถวนี้อันนี้เข้ามาในซุ้มหม่อนหรือว่าซุ้มมันเบอรี่ โผล่มาทางนี้ก็จะมีนี่เห็นไหมครับ นี่สีเหลืองขมิ้นนะครับนี่ ผมก็จะปลูกไว้ ไปทางนู้นนะครับ นู่นเห็นไหมครับสีเหลืองขมิ้น ตรงถาดหน้าก็สีเหลืองขมิ้นนะครับ นี่ นี่ครับ สีเหลืองขมิ้น อันนี้ผมก็ได้เมล็ดแล้วผมก็มาหว่านหว่านไว้นะครับท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไหมครับนี่ ที่ผมหว่านไว้มันก็เกิดขึ้นมาเพิ่มอย่างเงี้ยครับ นี่ สีเหลืองขมิ้นนะครับ ส่วนใหญ่แล้วสีเหลืองขมิ้นผมก็จะปลูกด้วยเมล็ดนะครับ นี่นี่นะครับ บัวดินที่บ้านของพ่อพงษ์นะครับ สวยๆเอามาให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ขอบคุณมากสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube พ่อพงษ์พอเพียงด้วยนะครับ